มาครับทุกคนแจกฟรีนักเตะไทยเบสบวกแปด เพียงแค่ทำ quest เพียงวันเดียวก็รับไปเลยนะทุกคน จากกิจกรรมไทยเบส Mission เก็บแต้มฟรีทุกวันรับนักเตะไทย นี่นะครับผมเพียงกดเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะแล้วก็ทำนี่กิจกรรมรายวันนะครับผมจะมีตั้งแต่ชนะหมวดจัดอันดับทำหนึ่งประตูในหมวด Manager เล่นอันดับสองนัด ขายนักเตะหนึ่งคนเล่น arcade login แล้วก็มีการแชร์ทำประตูมากกว่าหนึ่งประตูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการทำหนึ่งภารกิจให้ดูนะครับผมก็คือการอัปเกรดนักเตะ สำเร็จเพียงสองครั้งนะ ไปไปดูกันทำไง นี่เลย ตีบวกนักเตะสักตัวนึงครับ stat จะน้อยจะมากได้หมดเลย แล้วเราก็ตีบวกไปเลย ปั๊บอ่า แค่นี้ทุกคนก็จะผ่าน quest แล้วนะสำหรับหนึ่ง quest แล้วนี่ก็เข้าไปรับที่หน้ากิจกรรมได้เลยนะครับ นี่รับตรงนี้นะกดรับตรงนี้ ได้มาสิบแต้มซึ่งตอนนี้นะผมมาทำมาหลายวันและมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสามสิบ แต้มนะเดี๋ยวผมจะกดแลกรับนักเตะทั้งสิบตัวให้ทุกคนดูกันนะครับผม ไป นี่รับไปหมดเลย ไปยาว รับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนักเตะที่เราจะได้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนี่นะครับผม นักเตะทั้งหมดเป็นตัวเช่าการ์ดเช่านะทั้งหมดสิบสี่วันบวกแปด คลาสไทยเบสดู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 รอดูเลยไฟต้องมา นี่นะครับเราก็รับกันมาเรียบร้อยแล้วการ์ดทั้งหมดสิบใบนะที่เพื่อนๆสามารถรับได้นี่ กดรับไปหมดเลยป้าบ แล้วเราก็มาลุ้นกันว่าเออเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับผม นักนักเตะเช่าทั้งหมดสิบสี่วันนะ มาไฟมาสวยๆนี่ธงชาติไทย ซี เอ็ม ใครหนอสุภโชคอะเปล่าเออไม่ใช่ สุชาว มาแล้วแล้วก็มีธีรศิลป์ กิติศักดิ์สุภโชคแล้วก็ อ่าตะวันนะครับผมและนี่นะครับทุกคนก็คือจะเป็นหน้าตานักเตะที่เราได้มานะครับผม ทั้งหมดนี่คลาสไทยเบสโคตรสวยหกตัวพอดีเลย นี่นะครับได้ full ทีมชาติไทยด้วยนะ เดี๋ยวแบบว่าแบบจะเป็นยังไงในเกมเดี๋ยวเราไปดูกันสุชาวโดดโคตรสูงสุภโชคไหลบอลมาให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์จังหวะจังหวะนี้ทำไงจังหวะนี้พาบอลไปเองก่อน พาบอลไปเอง
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
เราหลอกให้ชอกช้ำ ธีรศิลป์บอลขวา
ลูกยิงที่
บ้านะโห
ประตู
ธีรศิลป์แดงดา โอ้ เอ้ยเล่นดีจนอยากซื้อมาใช้เอง เนี่ยโหโมเดลเหมือนตัวจริงมากเลยนะทุกคน
ไม่ต้องยิงอัดเลยครับแค่ยิงผ่าน
มีเมกสัน ตะวัน มาให้กลับมาที่สุภโชคอีกครั้งหนึ่ง สุภโชค สุภโชค เฮ้ยสายสวยหลบ เสาหนึ่ง
ยิงได้เฉียบขาด
โอ้โหจุดนัดหมาย
ประตูที่ยอดเยี่ยม
โอเค
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
เฮ้ยกิติศักดิ์ตัดบอลดี กิติศักดิ์ตัดบอลดี โอ้โหโคตรช็อต
เยี่ยม
โคตรแรงกิติศักดิ์ โอ้ แรงไปกิติศักดิ์ โคตรสวยเลยขอดูได้ไหม
โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับ
โอ้โห
นิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าซุปเปอร์ตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
หักข้อแบบประตูแตกอ่ะ ชาว ไหลกลับมาธีรศิลป์
ธีรศิลป์
ธีรศิลป์ วันนี้ทำไง
เป็นลูกยิงที่
ธีรศิลป์ปั่นสองโอ้โห
ประตูที่
ปั่นโคตรโค้งเลยว่ะธีรศิลป์น่ะโอ้ชิวแขนเลย มิเกลสัน มิเกลสันตัวนี
กำลังมองหากองเชียร์
้ คนดีคนเดิม มิเกลสันยิงซ้ายได้ไหมเฮ้ยมิเกลสัน
โอ้ นี้ ได้
ทางซ้ายก็ยิงได้เหรอเพื่อน ตัวโกงแบ็คขวาของไทย มันแบ็คหรอ
อยู่
ดูดิ
ผู้สาประตู
นี่มันแบ็คเหรอเนี่ยดูดูยิงซ้ายด้วย แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่าน เห็นพลังของนักเตะไปแล้วใช่ปะถ้าหากอยากได้ให้ไปเข้าร่วมกิจกรรม Thai Best Mission ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เลยนะครับ นักเตะไทยเบสโคตรเก่ง ของฟรีตัวเช่า สิบสี่ วัน